อ่ะหนูนิว
สวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับอ่ะหนูนิวมาในเรื่องที่ชื่อว่าเจ้าที่ทวงถามอันนี้เกิดขึ้นที่ไหนครับ
โอ้เกิดขึ้นที่มหาลัยหนูเออไม่ใช่ดิต้องเป็นแถวแถวแถวมหาลัยค่ะ
แถวแถวมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งแถวภาคเหนือ
ใช่ค่ะ จะว่าชื่อดังไหมก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่ะอยู่จังหวัดอะไรบอกได้ไหมอยู่จังหวัดอะไร
อยู่อยู่ลำปาง
อยู่ลำปางอ่ะหนูนิวเอาปากใกล้ๆโทรศัพท์นะเสียงหายนะ
แบบ นึงค่ะ
โอเคอยู่แถวอยู่ลำปางว่างั้นนะ
ฮัลโหลได้ยิน ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะเรื่องราวเป็นมายังไงครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือหนูก็ไปเรียนมหาลัยตามปกติของแบบคนที่แบบเด็กแบบต่างจังหวัดแล้วก็ไปไปเรียนอีกจังหวัดหนึ่งเราก็ต้องอยู่หอใช่ไหมคะ
ครับ
เออแล้วแล้วพอตื่นเต้น <chuckles> ขอโทษทีนะคะแล้วพอหนูไปอยู่ใช่ไหมคะหนูก็หนูก็มีเพื่อนก็คือตอนแรกๆไปก็คือไปคนเดียวแล้วก็ไปมหาลัยเราก็รับน้องอะไรเราก็มีเพื่อนตามปกติอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะมีแก๊งของหนูประมาณหกคนนะคะ
อือหือ
เป็นเป็นทอมสองคนเป็นผู้หญิงสี่คนนะคะ
ครับ
ก็คือเรื่องที่หนูจะเล่าก็คือว่ามันก็คือหนูก็เรียนไปตามปกติเนาะแล้วก็พอเราสนิทกับเพื่อนเราก็จะย้ายย้ายหอไปอยู่กับเพื่อนแบบเพื่อนประมาณปีสองอะค่ะหนูก็ย้ายย้ายหอไปอยู่กับเพื่อนปกติเลยก็คือแบบเราสนิทกันไปอยู่ใกล้กันเวลาแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้สะดวกไม่ต้องแบบขับรถไปไกลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืม แล้วแล้วในแก๊งหนูอะค่ะมันจะมีคนหนึ่งที่แบบติสต์มากเลยไม่แบบมันมันก็มันไม่ย้ายหอมันก็อยู่อยู่หอเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
คือหอหอที่มันอยู่อะอยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองแล้วก็ปีสามมันก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านคือคือบ้านมันอะก็คืออยู่ในลำปางแต่ก็คือไกลจากมหาลัยนิดนึงแต่พอปีสามคือ อืมแบบมันเหมือนไปช่วยธุรกิจทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยแม่มันก็เลยให้เอารถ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 หนูจะหนูจะหลุดคำเหนือ
อะไรนะคือคือตอนนี้ผมตอนนี้พี่พยายามฟังหนูนิวมากเลยแต่เสียงหนูนิวเนี่ยมันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่มันอ่าอาจจะเบานะหนูนิวใช้ใช้
หนูจะ อ๋อ
small talk หรือใช้อะไรอยู่คะ
หนูไม่ได้ใช้ค่ะหนูพูดกับโทรศัพท์เลยมันไม่ค่อยดังเหรอคะ
อ่า มันมาใช่มันไม่ค่อยดังเสียงมันเบาไปนิดหนึ่งหนูนิวหนูนิวอาจจะต้องเพิ่มเสียงของตัวเองหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ยินยังคะ <chuckles>
โอเคได้ยินแล้วก็คือหนูนิวเนี่ยไปอยู่ที่ที่หอเนาะปีหนึ่งปีสองปีสามอะไรสักอย่างเท่าที่ฟังจับใจความได้นะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ อ๋อ <chuckles> ก็ค่ะขอโทษทีค่ะตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นสิ่งพี่เจกับพี่อุ๋งอิงเลย <chuckles>
อ่าอ๋อเหรอโอเคตอนนี้เสียงชัดเลยเอาแบบนี้เลยหนูนิวอ่าฮะ
โอเคค่ะอ่า
โอเคครับ
คืออย่างนี้นะคะคือแบบด้วยด้วยภาษาเด็กเนาะเราก็แบบเวลาแบบเราไป
อืม
ไปเรียนเราก็มีหอตอนแรกก็อยู่คนละหอคนละทิศละทางพอเรามีเพื่อน
อ่า
เราก็ย้ายหอมาอยู่ด้วยกันอ่า
อ่า
แล้วมันจะมีคนนึงเป็นทอมอะค่ะ
อืม
คนคนเนี้ยจะติดมากเลยค่ะแบบ
ติดอ่าฮะ
คือมัน ใช่มันไม่ยอมย้ายหอมาอยู่กับพวกหนู
ครับ
แล้วมันก็อยู่มันก็อยู่หอเดิมต
อืมั้
งแต่ปีหนึ่งปีสอง
ครับ
แล้วพอปีสามมันก็บอกพวกหนูว่าเออกูจะย้ายไปอยู่บ้านละอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
ใช่แล้วแล้วบ้านเขาอ่ะไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเหมือนเหมือนพวกหนู
อืม
บ้านเขาจะอยู่ในในลำปางนั่นแหละค่ะแต่ก็คืออยู่ห่างจากมหาลัยคุณแม่เขาเลยให้ขับรถ
อืม
รถรถรถเก๋งอ่า
อืม
หนูเกือบหลุดคำเหนือละหนูหนูจะหลุดคำเหนือเป็นครั้งครั้ง
อ่าอ่าอ่า
ถ้าพี่เจไม่เข้าใจพี่พี่เจทวงได้เลยนะคะเพราะว่า
ได้ได้ได้คือหลายๆคนน่ะน่าน่าจะรู้เนาะคือคือน้องเนี่ยพูดเหนือเยอะจัดจนทำให้พยายามจะพูดกลางแล้วหลายๆคนเอ๊ะอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ไม่เป็นไรหนูหนูใส่มาเลยหนูใส่มาเลยใส่มาเลยว่ามา
ไม่ค่อย ใช่ใช่ นะคะถ้าพี่เจไม่เข้าใจคำไหนพี่เจถามหนูเลยนะคะเพราะว่าหนูกลัวว่าหนูหลุดออกไปแล้วก็บางคำมันแปลมันก็แบบ
อ่า
แบบผสมภาษาไทย <chuckles>
<laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไร
ตื่นเต้นมากเลยโอเคนะคะเข้าเรื่องถึงได้แล้วอ่าแล้วแล้วพอแบบมันติดใช่ไหมคะ
อืม จ้ะ อืม อืมมันขับรถเก๋งเข้ามาอืม
คือเพื่อนคนเนี้ย ใช่ใช่มันมันก็จะขับมาเรียนเป็นปกติอะ
อืม
คือเพื่อนคนเนี้ยค่ะคือมันก็ติดประมาณนึงเลยค่ะคือแบบบางครั้งคือหนูต้องโทรโทรเรียกมันเพื่อมาเรียนนะคะ ก็คือแบบมันบางครั้งคือมันหายไปแบบแบบสาวเลยแบบเนี้ยแล้วแบบ
อืม
เฮ้ยมึงต้องมาเรียนนะแบบ
อ่าฮะ
ต้องมาเรียนอาจารย์แม่งจะไม่ให้สอบแล้วนะเว้ยอะไรประมาณเนี้ยมันจะประมาณนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วคือเรื่องมันเกิดที่ว่ามันมีวันหนึ่ง หนูก็ใช้ชีวิตปกติเป็นเด็กหอปกติเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วคือวันนั้นหนูก็นั่งทำงานกับเพื่อนก็คือเพื่อนที่อยู่ห้องข้างๆกันนะคะ
อือหือ
ที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วค่ะเรื่องเนี้ยมันจะเกิดตอนปีสาม
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็หนูก็นั่งทำงานอยู่กับเพื่อนอยู่อีกคนนึงค่ะแล้วก็ หนูหนูก็นั่งทำแบบทำไปประมาณแบบจำได้ว่าตอนนั้นประมาณตีสองตีสามเนี่ยแหละ
ประมาณตี สอง ตี สาม นั่งทำงานกันอยู่อา
<chuckles> ใช่นั่งได้ใช่ค่ะนั่งทำงานกันอยู่แล้วก็เหมือนแบบเออจะพอละเอ้ยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออพอก่อนพอก่อนอย่างเงี้ย
อา ครับ
ก็แบบจะแยกย้ายกันแล้วด้วยความปกติของของของพวกหนูเวลานั่งทำงานกันนะคะ
อือฮึ
คือห้องหนูอะค่ะหนูจะหนูจะเปิดห้องให้แบบ ประตูอะค่ะมันจะมีประตูแบบข้างหน้าใช่ไหมคะประตูหน้าหอประตูข้างหน้าห้องกับประตูข้างหลังระเบียง
อืม ๆ ๆ มีอยู่ สองประตูหน้าห้องกับหลังระเบียง
อา หนู ใช่หนู
อะฮะ
หนูก็เปิดปกติเลยเวลาถ้าเพื่อนมาห้องอะไรหนูก็เปิดเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทใช่ไหมคะเวลาเราทำงานอะไรกันอย่างเงี้ย
อะฮะ อือฮึ
ใช่ค่ะแล้วเผอิญว่าหอหนูเป็นหอที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคะแบบไพรเวตมากเลย <chuckles> ข้างหน้าก็จะเป็นแบบป่าดงพงไพรอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ข้างหลังก็ใช่ข้างหลังก็จะมีหออีกหอหนึ่งเพราะว่ามันไม่ใช่มหาลัยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะ ฮะๆ
มันก็เลยแบบใช่มันก็เลยแบบใกล้ชิดกับธรรมชาตินิดหนึ่งมันก็จะเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนกลางคืนเราก็เปิดเลยเพราะว่าหอเราไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะมันมันปลอด
อือ ๆ ๆ ๆ ครับ อะฮะ อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนในหอก็รู้จักกันเขาก็จะรู้ว่าเออเวลาถ้าแบบเด็กมาทำงานอะไรกันอย่างเงี้ยคือพี่เขาก็จะไม่ค่อยว่าอะไรพี่ข้างห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆ
ใช่แล้วก็ปกติเลยแล้วคืนนั้นมันเป็นคืนที่ ใช่หนูหนูก็ทำงานกันแล้วก็จะคือแบบจะแยกย้ายแล้วก็พูดกับเพื่อนแบบเราก็เม้าท์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเก็บของเริ่มเก็บของเม้าท์มอยนู่นนี่นั่นเพื่อนหนูก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าประตูละ
อาเม้าท์มอยกัน อือฮึ ครับ
พร้อมที่จะกลับห้องละ
อืม
หนูก็โอเคมึงบ๊ายบายนู่นนี่นั่นประมาณ
บ๊ายบายเว้ยเฮ้ย อา กี่โมงแล้ว ช่วงนั้นกี่โมง
<chuckles>
กี่โมง?
ไม่จำไม่ได้ประมาณตีสองตีสามเนี่ยค่ะ
อาประมาณตี สอง ตี สาม บ๊ายบายเพื่อน
เออค่ะค่ะปกติเด็กหอเลยเราทำงานตอนดึกนอนตอนเช้า <chuckles>
อา ครับ แล้วยังไงเอ่ย?
ค่ะแล้วหลังจากนั้นคือแบบอยู่ดีๆนะคะประตูประตูข้างหลังระเบียงอะค่ะ
อืม
มันเอ๊ะปังมันปิดอย่างนี้เลย
ปิดเองตึ้มเลย
ใช่
อา
ใช่แล้วแล้วหนูก็อึ้งมองหน้ากันแล้วก็แบบเงียบทุกคนแบบสตันแล้วก็มองไปข้างนอกคือประตูข้างหน้าเราก็จะมีต้นไม้มองไปแล้วก็มองหน้ากันแบบ
อืม ครับ อืม
จังหวะมันซิทคอมมากเลยนะคะพี่แต่ตอนนั้นคือมันไม่ตลกเลยนะคะพี่มันกลัวมากเลย
อือ ๆ ๆๆ ครับ อือฮึ
แต่ก็มาเล่าตอนนี้ก็ตลก <chuckles>
อืม
แต่ก็แบบแล้วก็คิดเหี้ยแล้วไงแบบแค่ใบไม้แบบ ยังไม่ไหวติงนะพี่แบบมันเงียบสงบทุกอย่างเงียบสงบแล้วทำไมประตูมันปิดเองแล้วแบบเพื่อนหนูมันก็เลิ่กลั่กแล้วหนูก็เลิ่กลั่กแล้วด้วยความปากไวของหนูอะค่ะ
อืม
แบบไม่หรือไม่รู้อะไรมาดลใจก็ไม่รู้
ครับ
อยู่ดีๆหนูก็พูดขึ้นมาเฮ้ยมึงประตูปิดเองเนี่ยเออ
เราไปทักว่าเฮ้ยประตูมัน
ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบ
ทำไมมันปิดเองวะ อย่างงี้เออ
ใช่ค่ะ เออแบบแล้วพูดดังมากนะคะแล้วเพื่อนหนูก็มองหน้าหนูไม่พูดเลยเลยค่ะ
ครับ อืม
แล้วมันก็เดินดุมดุมดุมเข้าห้องมันไปเลย
ครับ
แล้วหนูก็ตั้งสติหนูแล้วหนูก็โอเคช่างมันแล้วหนูก็ไปปิดล็อกกลอนทุกอย่างแบบ
อืม
แบบ
ก็ไปปิดประตูล็อกหมดอะฮะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิดไฟแบบ ใช่ค่ะปิดไฟนอนเลยคืนนั้น
ครับ อา
แล้วเรื่องมันเกิดคืนนั้นหนูฝันนะ
อะ อะ อะไรนะอะไรนะ
หนูฝันแล้วเรื่องเรื่องมันก็เกิดคืนนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
หนูฝัน
หลังจากเสร็จปิดประตูเรียบร้อย นอนปุ๊บ ฝัน
ใช่ใช่หนูฝัน
อา ครับ
หนูฝันในความฝันหนูนะคะมันจะมีเป็นฉากเป็นฉากเลยอะค่ะ
อืม อืม
คือหนูอะฝันว่าหนูอะคือแบบเห็นชิงช้าตัวหนึ่งคือแกว่งไปแกว่งมาแต่ไม่มีคนนั่งนะคะ
อืม
คือแกว่งเองแล้วในความรู้สึกเราอะคือกลัวแล้วมีเขาอะแบบเออแบบอันเนี้ยมันเฮี้ยนนะชิงช้าตัวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็กลัวใช่ไหมคะในความฝันเรากลัวมากเลย
ครับ อืม
แล้วเราก็วิ่ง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 หนีหนีหนีอะไรไม่รู้แหละแต่ก็คือหนีใช่ค่ะวิ่งวิ่งวิ่งเข้าห้องตัวเอง
อืม ครับ
แล้วในความฝันนะคะ
อืม
มันมันไม่ใช่คนนะคะ
อืม
มันเป็นมันเป็นอะไรอะแบบเป็นหมอกเป็นควันเป็นอะไรไม่รู้ลอยๆสีหม่นหม่น
อา เห็นเป็นกลุ่มควัน ว่างั้นเถอะ อยู่ตรงชิงช้า
ใช่สีหม่นหม่นดำดำใช่ค่ะแล้วก็ตามหนูมาด้วย
อืม ครับ
แล้วคือหนูเข้าหนูวิ่งหนูกว่าใช่ไหมคะในความฝันก็เข้าห้องปิดล็อกทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆ ๆ อือ ๆ ๆ ครับ
แล้วเขาเหมือนแบบจะพยายามแบบเปิดประตูหนูให้ได้อะค่ะแบบ
อืม
เขาพยายามแบบ
จะเข้าประตูเราอือฮึ
เปิดประตู ใช่ค่ะแบบบะ
ก๊อก ๆ ๆๆ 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 ๆงี้
ใช่
อือฮึ
ประตูเป็นบานเกล็ดใช่ไหมคะเขาแบบพยายามแง้มเพื่อแบบเข้ามาดูในห้อง
อืม อืม
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า
ว่า
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
แล้วหนูก็ในความฝันหนูหนูก็กลัวมากเลยหนูใครอะไรที่ไหนยังไงอะไร
อือฮึ ๆ
<chuckles> ค่ะแล้วเหมือนแล้วเหมือนเขาก็ส่งภาพมาให้ดูว่า
ว่า
เป็นเพื่อนหนูก็คือไอ้ฝันมันมันชื่อฝัน <chuckles> มันเป็นทอมเป็นเพื่อนหนูใช่
อาเพื่อนชื่อฝันอะฮะ ส่งภาพฝันมาให้เรา อา
ใช่เป็นเป็นช่วงเป็นเป็นภาพที่มัน มันแบบขึ้นรถ รถเก๋งของมันสีขาว
ครับ
ขับออกไป
อืม
แล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
หายไปเลยอือฮึ
ใช่ แล้วเขาอะ มันอยู่ไหน
อืม
หนูอะ หนูในใจหนูอะ หนูรู้นะคะว่า เออ มันกลับไปอยู่บ้าน แต่หนูอะ บอกเขาไม่ได้
อืม
หนูพยายามจะพูดว่า อ๋อ มัน มันกลับไปอยู่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย แต่ในความฝันคือหนูพูดไม่ได้ หนู
อืม
หนูไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่คือแบบ
ครับ อือฮึ
เรารู้แล้วแหละว่าเพื่อนเราอะกลับไปอยู่บ้าน แต่เขาก็มาตามหาแบบ
อืม เหมือนมาตามหาที่ห้องห้องนี้แหละ
มันอยู่ไหนมัน
ว่างั้นเถอะ
ใช่
อือฮึ
มันอยู่ไหน
ครับ
ใช่ แล้วเขาก็ส่งภาพมาให้หนูเห็นใน ในความฝันนะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าหนูมโนไปเองหรือเปล่า <chuckles> เขาส่งภาพมาให้หนูเห็นว่า
ครับ
เขาไปตามหา
อืม
คนคนเนี้ยทุกห้องเลย คือเพื่อนน่ะ ทุก ทุกห้องเลยอะค่ะคือเพื่อนหนูอยู่ห้องไหน
อืม
เขาแบบเขาเข้าไปดูแบบ
ไปเข้า
แล้วมัน
หมายถึงว่าไปเข้าฝันทุกคน
คะ
อย่างเงี้ยเหรอ?
อ ไม่ใช่ค่ะ คือเขาให้หนูไปเห็นเลยว่า
อ๋อ ๆในฝันเราอา ๆ ว่าไปดูทุกห้อง
เขาเข้าไปแบบเข้าไปดูในห้องเลยว่าตามหาไอ้
อะฮะ
ไอ้เด็กคนเนี้ย ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วคือหนู แล้วมันจะมีเพื่อนหนูที่เป็นฝาแฝดคนหนึ่งเป็นผู้หญิง แฝดน้องมันเหมือนจะมี sixth sense อะไรมันสักอย่างหนึ่งอะค่ะใน
ครับ
ในฝันหนูนะคะไอ้แฝดเนี่ยมันก็พูดบอก
อืม
"ไม่มีหรอกในห้องเนี้ย" อะไรอย่างเงี้ย ในห้องมันนะคะ
อืม
ไม่ใช่ห้องหนูอะ
ครับ
แล้วหนูก็ อ่า แล้วเขาก็ หนูก็รู้แล้วว่า เออ จะเรียกเขาว่าอะไรดี กลุ่มก้อนคนคนนี้หรือเปล่า
อืมๆครับ
คือไม่เห็นเป็นคนอะใช่ คือแบบเขามาตามหาเพื่อนหนู อะไรอย่างเงี้ยแต่ในความ
อือฮึ
หนูกลัวมากเลยนะคะ หนูกลัวคนคนนี้
ครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
ทำไมหนูต้องกลัวเขาขนาดนี้ คือ คือเขาพยายามเข้าห้องหนูมากเลย แล้วเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า "มึงต้องเอามันซ่อนไว้ในนี้แน่ ๆ เลย เพราะกูเข้าไปไม่ได้
อืม
" อย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเข้ามาห้องหนูไม่ได้ และในความฝันของหนูอะค่ะ
อืม
ห้องหนูนะคะอยู่ตรงแยก คือมันเป็นสามแยก ก็คือแบบมันจะเป็นถนนใหญ่อะ ใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีซอยเข้ามา
อือฮึ
ห้องหนูจะอยู่ตรง ตรงแยกตรงซอยนั่นเลย
อืม
แล้วตรงข้าม ตรงข้าม ตรงถนน ถนนใหญ่ มันจะมีวัดอยู่ตรงข้าม
ครับ
หนูฝันอย่างงี้ คือเขา
อืม
เขาให้หนูเห็นแบบนี้
อืม
ใช่ค่ะ แล้วในความฝันคือหนูแบบ เรา เราไม่ได้คำตอบนะคะ คือหนูก็ไม่ได้ ค ให้คำตอบเขาว่า เออ เพื่อนหนูอยู่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูพูดอะไรไม่ได้เลย
อืม
หนูได้แค่กลัว แค่สั่นอยู่ในห้อง ถ้าแบบ เรา เรารู้ว่าเรากลัวค่ะ กลัวมาก ๆ เลย เขาก็พยายามแบบรื้อห้องเราแบบพยายามเปิดประตู พยายามแง้มบานเกล็ดขึ้นเพื่อมาส่องดูเพื่อนของเราคนเนี้ยอะค่ะ
อืม ๆ ๆ
อา
พยายามค้นหาทั้งหมดทุกวิถีทาง
แล้ว
อือฮึ
ใช่ ๆ
ครับ
จนเรากลัวแล้วเราก็ตื่นขึ้นมามันก็เช้า
อืมลุก สะดุ้งตื่นว่างั้นเถอะ
ใช่
อือฮึ
ใช่ แล้วมันก็มันก็เป็น
แล้วทำไงต่อ?
มันก็เป็นช่วงเช้าพอดี
อา
แล้ว แล้วความฝันเนี้ยหนูลืมนะคะ หนูลืมไปเลยค่ะ
อืม ลืมความฝัน
ใช่ช่วง
ว่างั้นเถอะ
ใช่ช่วงขณะนั้นคือหนูลืมหนูก็ใช้ชีวิตปกติคือแบบตื่นขึ้นมาก็แบบอาบน้ำแปรงฟันพร้อมไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า แล้วก็ไปเรียนปกติอือหือครับ
ก็คือ ใช่ปกติค่ะก็คือแบบมีเรียนมีเรียนเก้าโมงมีเรียนเก้าโมงเราก็ตื่นเก้าโมง
อือหือ อืมอืมจ้ะจ้ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
<chuckles> ใช่แล้วแล้วหนูก็ไปเรียนปกติเลยแล้วก็เฮฮาแบบเออเราก็ไปแบบคุยกันเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราเราก็ใกล้เที่ยงละ แล้วเพื่อนคนนี้มันก็มาเรียนด้วยแล้วก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะก็คือแบบ
อ่าจ้ะ อืม
เราก็คุยกันแบบเออก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วแบบ มันเราก็แบบใกล้กินข้าวแล้วแล้วก็แบบเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เอ๊ะขึ้นมาแบบอ๋อฝันกูฝันหามึงด้วยว่าเมื่อคืน
อ่า
หนูพูดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ
ครับอ่ากูฝันหามึงอืม
แล้วฝันก็ <chuckles> หนูหนูพูดแบบเพื่อนกันนะคะมันก็แบบพูดอย่างนี้เออ
อ่าจ้ะ อ่าฮะ
แล้วแล้วฝันก็มองน่ะมึงฝันหากูเหรอ
อืม
มึงฝันว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าโอเคโอเคเดี๋ยว
อืมแล้วเราก็เล่าให้ฟังอือหือ
ใช่หนูก็เล่าความฝันเนี่ยทั้งหมดให้ฟังว่าหนูเจออะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเขาว่าไง
แล้วพอทุกคนก็ทุกคนก็เงียบ
อืม
ก็ไม่ค่อยพูดอะไรมันมันก็คงคิดว่าหนูก็ฝันเพ้อเจ้ออะไรของหนูไปขนาดหนูหนูยังคิดว่าหนูฝันเพ้อเจ้อเลยนะพี่หนูหนูว่า
อืมอืม อืมฮึอืมแล้วเขาว่าไง
โอ้มึงทำไมความฝันนะกูกลัวมากเลยนู่นนี่นั่น
เออเขาว่าไง เออเขาว่าไงเขาว่าไงอืม
มันมันก็เงียบมันก็บอกมันก็บอกว่าอืม แค่เนี้ยค่ะอืมกูรู้ละ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะหนูหนูก็เออโอเคเราก็ใช้ปกติใช้ชีวิตปกติไป
อืม อืมฮึ
แล้วตกอีกวันนึงมาเราก็ไปเรียนปกติใช่ไหมคะเพื่อนคนนี้มันก็มา
อืมฮึ ครับ
ก็ปกติก็เรียนปกติแล้วมันก็อ๋อมึงมันก็มาทักหนูแบบ อ๋อมึงกูรู้ละเมื่อวานที่มึงฝันน่ะ
อืม
รู้ละว่าใครถามหา
อ่าใคร
หนูก็ อ่าทุกคนทุกคนก็ฟังแล้วก็เงียบ
อืม
แล้วหนูก็ถามมันว่าเออใครวะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็บอกมันก็บอกว่ามึงจำชิงช้าได้ปะ
ชิงช้า
มึงจำหอกูได้ปะ
อืม
ใช่ครั้งแรกเลยที่หนูคว้าชิงช้าค่ะ
อืมอืมอืม
มึงจำได้ปะ
อืม
ว่าหอกูอะมีชิงช้าอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
หนูว่าคิด
ฮะ
อ๋อมันมันมีช่วงหนึ่งคือคนคนเนี้ยเขาคือไอ้ฝันอ่ะมันไม่ใช้มอไซค์ใช่ไหมคะเวลาแบบ
อ่า
เราไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยแบบเวเวลาเราไปเที่ยวอะไรกันอย่างเงี้ยหนูก็จะเป็นคนอาสาไปรับมันแบบ
อ่า
เออกูมีมอไซค์เดี๋ยวกูเอามอไซค์ไปรับมึงแล้วเราก็ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออแล้ววันนั้นมันก็เป็นช่วงพลบค่ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็ไปรับมันปกติไปกินหมูกระทะอะไรในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือเหมือนแบบ ใช่เราก็ไปรับมันในหอปกติมันจะรอหนูหออยู่ในห้องมันใช่ไหมคะ
อืม อ่า
แล้วก็จะขี่บึงไปอยู่ตรงหน้าห้องมันเลยปกติ แต่วันนั้นน่ะมันมันเป็นอะไรของมันไม่รู้มันไปนั่งชิงช้านั่น
<chuckles> อ่า
ใช่มันไปไปนั่งชิงช้าแล้วรอหนูอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มันก็แบบวันนั้นมันก็ตะโกนคือแบบมันก็รู้แล้วแหละว่าหนูมาหาใช่ไหมแล้วว่ากูอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่า
อ่าเดี๋ยวไปเราไปตรงชิงช้าเลย
อ๋อ
เราไปตรงชิงช้าเลยเออเออ
ใช่แล้วหนูก็ ใช่แล้วหนูก็ขี่รถวก
นิว
<chuckles> หนูก็ขี่รถวกมาตรงชิงช้าแล้ว
เออ
แล้วหนูก็ทักมาว่าอ้าวหอมึงมีชิงช้าด้วยเหรออะไรประมาณเนี้ย
ว่า เออเออนี่นี่ขนาดเล่าที่มาของชิงช้านะเนี่ยล่อไปประมาณสามนาทีแล้ว
มันก็บอกเอ้า ใช่ใช่ค่ะ
เออ
<chuckles>
<laughs> เอาเอาเอาตรงชิงช้า
ไม่หนูก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพ
เออเอาตรงชิงช้าเลยอ่ะ
ใช่หนูอยากให้ทุกคนได้เห็นอ่า
จำ พี่จำชิงช้าได้แล้วตอนนี้น้องหนูนิวแล้วไงต่อ
แล้ว อ่าใช่
อืม
แล้วมันก็บอกมันก็บอกว่านั่นแหละชิงช้านั่นแล้วหนูก็แล้วมันก็เล่าอยู่ว่า
อ่า
เออแล้วที่มึงบอกว่า อะไรนะที่แบบสามแยกที่แบบมันมีวัดตรงข้ามอะค่ะ
อ่ามีวัดอ่าพี่ก็จำได้
อันนั้นแหละหอ
ข้ามเลยเป็นยังไงเออ
ใช่ ใช่อันนั้นน่ะหอกูอย่างเงี้ยมันก็บอกอ๋อ แล้วหนูก็เลยถามว่าเอ้าแล้วสรุปใครใครถามหามึงกูกลัวมากเลยนะมึงอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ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 
มันมันก็บอกว่าเจ้าที่หอกูเองแหละ หนูก็เงียบเลย หนูก็หนูก็แบบ ฮะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยมันว่าอืมกูไปถามแม่กูมาละแล้วแม่กูก็แม่กูก็บอกว่า แล้วก่อนออกออกจากหอก็คือย้ายหอออกมาอยู่บ้านอะได้บอกเจ้าที่เจ้าทางหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก่อนมันมันเล่าให้หนูฟังว่าก่อนที่มันจะคือตอนปีหนึ่งใช่ไหมคะแล้วมันก็มูเตลูประมาณนึงอะค่ะ
อือหือ
คือมันก็ไปอยู่ใช่ไหมมันก็ต้องแบบฝากฝังว่าเออแบบลูกแบบแบบฝากฝังเจ้าที่แบบลูกมาขอพักอาศัยเพื่อมาเรียนหนังสืออะไรประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ อืม
แล้วพอมันออกมันไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเจ้าที่ตรงนั้นอ่าฮะ
แล้ว ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาแล้วเขาเขาก็เลยมาหาหนูเพื่อมาตามหาเพราะเขาหาที่อื่นแล้วไม่เจอ
แล้ว เออเพราะว่าเขาก็จำหนูได้เพราะหนูไปเจอเขาตรงชิงช้า
แล้ว ใช่ ใช่
อ่าอ่ะพี่
ไปเจอเพื่อนหนูที่ตรงชิงช้าแล้วเขาก็จำหนูได้ว่าหนูคือเพื่อนเขา
อ่า แล้วเขาก็จำหนูได้ อ่าเขาก็เลยมาตามหาหนูที่ห้องของหนู
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แต่ประเด็นคือเขาเข้าห้องหนูไม่ได้
อ่า อ่า
เขาก็บอกแล้วว่าเขาเข้าห้องหนูไม่ได้
เออ
หนูก็งงว่า
เออทำไมถึงเข้าไม่ได้
เอ๊ะทำไมถึงเข้าคือตอนนั้นหนูก็ไม่รู้นะคะว่ามัน
เออ เอาย่อๆเลยเอาเอาสมมุติว่าหนูรู้เลยตอนนี้ทำไมถึงเข้าไม่ได้
เออทำไม <chuckles> โอเคค่ะเพราะเนี่ยหนู
<laughs> ไอ้นิวไอ้นิวแกเล่าแกเล่าละเอียดเกินไปเออ
<chuckles> ที่เขาเข้า อ๋อเหรอคะโอ้ขอโทษไม่หนูกลัวว่าแบบเขาจะไม่เข้าใจที่หนูพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบคนฟังเขาจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออละเอียดเกินไป อ่าอ่า คือถ้าแกเล่าเยอะกว่านี้เดี๋ยวคนฟังเขาจะไม่เข้าใจเพราะว่าแกเล่าละเอียดเกินไป
โอเค <chuckles> ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
<laughs> สรุปแล้วเป็นใครเป็นใครสรุปเป็นใคร
อ๋อสรุปคือ
เออ
พ่อหนูก่อนที่หนูจะมาเรียนนะคะพ่อหนูเอาพระมาให้หนูกำนึง
เออ พ่อหนูเอาพระมาไว้ในห้อง
หนูก็เอาพระ ใช่เอามาให้หนูแบบ
อืม
เวลาหนูย้ายหอหนูก็พาหนูมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอามามาห้อยไว้บนหัวเตียงแล้วเอามาเยอะมากเลยค่ะหกเจ็ดองค์อะค่ะ
อ๋อ อืม
คือ
อืม
คือหนูใส่ถุงผ้าไว้แล้วหนูก็ลืมเลยด้วยซ้ำ
อ่ อ
ใช่เรื่องมันมาเฉลยเพราะว่าแบบ เพราะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เอ้ยทำไมเขาถึงเข้าห้องคือแบบคุณแม่ของเพื่อนหนูอะตอบตอบได้ทุกเรื่องเลยอะค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าแม่แม่เขาแบบไปรู้จากที่ไหนมานะคะแต่คือแบบ ก็คือเขาก็ตอบคำถามได้ว่าเออเพราะอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูว่าอ๋อ มันก็เลยถึงบางอ้อว่า อ๋อที่จริงคือเจ้าที่มาถามหาเพื่อนหนูเพราะว่าเขาไปดูที่อื่นแล้วคือเขาเข้าได้หมดแต่คือของหนูอะเข้าไม่ได้แล้วเขาพยายามหาแล้วก็สุดท้ายคือ เขาก็ต้องแบบมาเข้าฝันหนูเพื่อมาถามว่าไอ้เนี่ยอยู่ไหนก็แล้วก็บทสรุปก็คือแม่แม่เพื่อนหนูก็พาเพื่อนหนูไปไหว้ว่าอ๋อแบบเพื่อนหนูออกแบบย้ายออกไปแล้วนะคะก็คือเรื่องนี้เลยแบบจบไปเลยค่ะก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
สืบสานเอาเรื่องต่อเลย
อ๋อ
แต่ หอเนี่ยค่ะหนูก็ไปถามรุ่นพี่ว่าแบบเออหอนี้มันยังไงเขาบอกว่าหอเนี้ยเจ้าที่ดีนะแต่เจ้าที่แรงมาก
ครับ อืม
ใช่ค่ะเวลาแบบถ้าจะสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไหว้ไปขออะไรอย่างเงี้ยน้ำแดงวางเกลื่อนเลยอะค่ะ
อืม อืม อือ ๆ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 ๆ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วเป็นหอที่แล้วเป็นหอที่ติดทุ่งเลยนะคะคือแบบรอบรอบรอบข้างมีแต่แบบทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
เป็นไพรอย่างเงี้ย
ๆๆ อะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ ๆ อืม
ประมาณนี้ค่ะใช่
โอเค นี่ ๆ เอาอย่างงี้สั้น ๆ เลยหนูนิว เห็นไหมล่ะ หนูเล่นเสียละเอียดเลย
หนูไม่เคยเล่า
<chuckles> ไม่เป็นไรจริง ๆ จริง ๆพี่
ขอโทษค่ะขอโทษ
จริง ๆ พี่ให้กำลังใจทุก ๆ คนนะที่มาเล่าเรื่องราวให้เราฟัง เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มาแชร์เรื่องราวบางเรื่อง ใน ในเรื่องนี้จริง ๆ เนี่ยก็มีประโยชน์อยู่นะ อย่างหลาย ๆ คนเนี่ยที่เคยไม่ว่าจะอยู่หอพัก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อไหร่ที่คุณอยู่นาน ๆ คุณเคยแบบว่า สวัสดี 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 สวัสดีเจ้าที่ก่อนที่คุณจะเข้าห้อง
ใช่ ค่ะ
หรือเข้าหมู่บ้านของคุณเนี่ย พอวันหนึ่งเนี่ยที่คุณ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่คุณออกไปเนี่ย
ลืมไหมใช่ลืมเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ลืมที่จะ ลาเจ้าที่ของตัวเอง หรือลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยกราบหรือเคยไหว้ เขาก็รู้สึกเป็นห่วงว่าอยู่ ๆ ทำไมไม่กลับมาวะ พอไม่กลับมาเสร็จ
ใช่
เขาก็เลยแบบว่า เฮ้ย นี่แหละ ฉันต้องไปตามหาเขาให้เจอว่าเขาอยู่ไหน
ใช่ค่ะ
เผอิญ อ้าว ไปเห็น
เดือดร้อนเพื่อนอีก <chuckles>
นางหนูนิวขับมอไซค์ไปที่ชิงช้า ก็เลย เฮ้ย ฉันตามหาไม่เจอแล้วไปตามหาหนูนิวซะเลย แล้วก็ไปเข้าฝันนิว
ใช่
พอไปเข้าฝันนิว นิวก็ได้ไปบอกเพื่อน
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเพื่อนกลับไปไหว้ไหม
กลับค่ะก็คือแบบไปไปขอขมาไปไหว้จุดธูปบอกเขาเรียบร้อยเสร็จสรรพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เอ อเนี่ยคือการ
ก็เลยแบบ
ไม่ลืมผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ลืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยไหว้เคยนับถือ ว่างั้นเถอะ ถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาอะฮะ
คือหอหนูคือแถวไม่ใช่หอหนูสิแถวแถวมอหนูก็เรื่องเล่าว่าเยอะคนแบบ
อะฮะ
คือแบบมีคนตายทุกปีอะค่ะแบบ
ครับ
คือหนูเข้าปีหนึ่งไปอะค่ะหนูอยู่ในเหตุการณ์เขายิงกันอะแบบ
อา
โคตรสะเทือนขวัญเลยค่ะแบบจะๆคือแบบ
เดี๋ยวมาเล่าครั้งหน้านะหนูนิว ถ้าหนูนิวเล่าครั้งนี้ เดี๋ยวจะปาไปอีกหนึ่งชั่วโมง
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไว้ครั้งหน้าก็ได้
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มาเล่าเรื่องให้เราฟังแล้วกันเนาะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
หนูนิวเขาเขากำลังจะขายเสื้อไอ้นี่ด้วยนะเสื้อมัดย้อมใช่ไหมหนู
เป็นโครงการค่ะตอนนี้ยังตอนนี้โควิดอยู่แบบยังไม่อยาก
โควิดทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ยังไม่อยากจะดิกอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบมันเจ็บแล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเรารอเรารอแบบสถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้นิดนึงก่อน
เออ เออเออเออแต่ถ้า เออแต่ถ้าลองทำได้ก็ลองทำดูนะเพราะว่าพี่อยากจะ
นะ
อยากจะให้หลายๆคนเนี่ยเอาวิกฤตตรงเนี้ย มาทำให้เรามีพลังสู้ต่อไปแล้วอาจจะได้อาชีพใหม่ๆหรืออาจจะได้
ใช่
อาชีพ เขาเรียกว่าอะไรอาชีพเสริมที่มันได้เงินได้เงินเพิ่มขึ้นว่างั้นเถอะนะโอเควันนี้ขอบคุณหนูนิวมากๆนะฮะที่มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังกันในค่ำคืนนี้ถ้ามีเรื่องอะไรอีกหนูนิวส่งเรื่องมาได้เลยนะจ๊ะขอบคุณหนูนิวมากๆนะโอเคครับบ๊ายบาย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ